หน่วยอาหารดีมีประโยชน์
สวัสดีค่ะ พบกับครูฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์กันนะคะ เรื่องวิธีการประกอบอาหาร แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กัน ครูฝนมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ขยับร่างกายตามกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
เนื้อหมูเนื้อเป็ด เนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษ ราคาไม่แพง เด็กเด็กทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ เนื้อหมูเนื้อเป็ด เนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษ ราคาไม่แพง เด็กเด็กทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกกันไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการประกอบอาหารหรือการปรุงอาหารนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักวิธีการปรุงอาหารนะคะ ว่าเราสามารถปรุงอาหารด้วยวิธีไหนบ้าง และเขาเรียกว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ วิธีการแรกนะคะนำน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนะคะ ที่ตั้งไฟเดือด แล้วก็นำวัตถุดิบใส่ลงไปนะคะ แล้วก็รอให้สุกนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวิธีการนี้เขาเรียกว่าอะไรใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่าวิธีการทอดนั่นเองค่ะ เช่น ทอดไก่ ทอดปลา ทอดหมูค่ะ วิธีที่2นะคะ นำวัตถุดิบนะคะมาคลุกกันบนกระทะที่ร้อนนะคะ แล้วก็ทำให้สุกนะคะ วิธีการนี้เขาเรียกว่าการผัดนะคะ เช่น ผัดผักบุ้ง ผัดกะเพรา ข้าวผัดนะคะ 3นะคะ นำน้ำใส่ลงไปในหม้อ แล้วนำไปตั้งไฟจนเดือด วิธีการนี้นะคะ เขาเรียกว่าการต้ม เช่น ต้มยำกุ้ง ต้มจืด ถ้ามีการนำเครื่องแกงนะคะ หรือเครื่องเทศนะคะ มาตำหรือบดนะคะ ใส่ลงไปในการต้ม เราก็จะเรียกว่าการแกง เช่น แกงเขียวหวาน แกงมัสมั่นค่ะ วิธีการที่5 คนหรือเคี่ยววัตถุดิบนะคะ ด้วยไฟอ่อนจนเปื่อยนะคะ เราจะเรียกว่าการตุ๋น 6 นำวัตถุดิบมาทำให้สุกเล็กน้อยนะคะ ในน้ำเดือด แบบนี้เราจะเรียกว่าการลวก เช่นการนำผักนะคะ มาลวกกินกับน้ำพริกนะคะ เราก็จะเรียกว่าการลวกค่ะ วิธีที่7นะคะ นำวัตถุดิบมาอังไฟบนเตาให้สุกเพียงเล็กน้อยนะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าการปิ้ง เช่นขนมปังปิ้ง หมูปิ้งค่ะ 8 นำวัตถุดิบมาทำให้สุกบนเตาถ่าน แบบนี้เราจะเรียกว่าการย่างค่ะ เช่นไก่ย่าง 9 การรมวัตถุดิบนะคะ ให้สุกด้วยความร้อนในภาชนะที่ปิดนะคะ เช่นไมโครเวฟ แบบนี้เราก็จะเรียกว่าการอบค่ะ และสุดท้ายนะคะ การนำวัตถุดิบนะคะ มาทำให้สุกด้วยไอน้ำในภาชนะปิดนะคะ เราก็จะเรียกว่าการนึ่งนะคะ เช่นนึ่งปลา นึ่งข้าวเหนียวค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเรามีวิธีการปรุงอาหารที่หลากหลาย ดังนั้นเวลาเด็กๆรับประทานอาหาร เด็กๆควรรับประทานอาหารที่สุกนะคะ ไม่ทานอาหารหรือเนื้อสัตว์ที่สุกๆดิบๆนะคะ เด็กๆนะคะสามารถทำอาหารได้ด้วยตัวเอง แต่เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กค่ะ สิ่งสำคัญคือเด็กๆต้องระมัดระวังการใช้มีดนะคะ เพราะถ้าเด็กใช้แบบไม่ระมัดระวังอาจจะทำให้มีดบาดมือของเด็กๆได้ เด็กๆควรให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ นอกจากนี้ความร้อนและเปลวไฟจากการทำอาหารนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ มันอาจจะลวกมือของเด็กๆนะคะ ทำให้เป็นแผลพุพองและแสบร้อนได้ และสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะทำอาหาร เด็กๆต้องล้างมือก่อนและหลังทำอาหารทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นเชื้อโรคจากมือของเด็กๆอาจจะเข้าไปอยู่ในอาหาร และพอเด็กๆรับประทานเข้าไปอาจทำให้เด็กๆป่วยจากเชื้อโรคได้ค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการประกอบอาหารหรือการปรุงอาหารกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฝนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาทายคำที่เป็นเครื่องปรุงรสในห้องครัวนะครับผมจากภาพแล้วก็คำที่เรียงกันมีด้วยกันทั้งหมด10ข้อน้องๆพร้อมแล้วลุย ข้อที่1นะครับผมนี่คือเครื่องปรุงรสที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ยให้เวลาคิด10วินาทีนะครับพร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือน้ำตาลทราย ข้อที่2นะครับ เฉลยข้อที่2ก็คือน้ำมันหอย ข้อที่3นะครับผม หมดเวลาสำหรับข้อที่3เฉลยก็คือพริกไทยดำ ข้อที่4เฉลยข้อที่4นะครับซีอิ๊วขาว ข้อที่5 หมดเวลานะครับคำตอบของข้อที่ 5 ก็คือซอสมะเขือเทศ ข้อที่ 6 เฉลยข้อที่ 6 นะครับน้ำตาลปี๊บ ข้อที่ 7 น้ำส้มสายชู ข้อที่ 8 เฉลยข้อที่ 8 ก็คือพริกป่น ข้อที่ 9 เฉลยข้อที่ 9 นะครับน้ำมะขาม ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่ 10 เฉลยข้อที่ 10 นะครับซอสถั่วเหลือง
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการประกอบอาหารหรือการปรุงอาหารกันไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มี การผัด การทอด การต้ม การแกง การลวก การตุ๋น การปิ้ง การย่าง การอบ และการนึ่งกันไปแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ความสำคัญและความหมายของอาหาร ประโยชน์ของอาหาร อาหารหลัก5หมู่ อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ และสุดท้ายนะคะ วิธีการประกอบอาหารหรือการปรุงอาหารนั่นเอง สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ครูฝนขอให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวมแมส เว้นระยะห่าง ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ